สวัสดีเพื่อนพ้องและน้องพี่ทุกคนครับพบกับผมกับ kigrolet นะครับผม นี่คือ10อันดับเกมมือถือน่าเล่นที่ดีที่สุดนะสำหรับใครที่ไม่รู้จะเล่นเกมอะไรดี หรือว่ากำลังตามหาเกมมือถือน่าเล่นก็สามารถหาเกมเล่นได้จากคลิปได้เลยนะ ซึ่งเกมในคลิปนี้คือตั้งใจเลือกแล้วก็คัดสรรให้เพื่อนๆไปอย่างดีแล้วครับผมมีในเกมน่าเล่นคุณภาพเยี่ยมจัดจ้านอยู่แล้วนะ ซึ่งชื่อเกมเนี่ยคือจะอยู่ในช่องคอมเมนต์แทนครับผมสำหรับเกมในคลิปนี้จะเป็นเกมอะไรกันบ้างก็มาดูกันเลยครับในช่องนี้จะไม่ทำให้เพื่อนๆเนี่ยเสียเวลากับเกมที่มันไม่น่าเล่นอยู่แล้วนะเพราะงั้นสบายใจได้ครับผม แต่ว่าอย่าลืมกดไลค์กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้เราด้วยนะ โอเค let's go ขอบคุณมากๆเลยครับผม เกมอันดับที่ 10 One State RP Life Simulator ครับผมสำหรับใครที่กำลังตามหาเกมแนว GTA ที่เราสามารถเล่นกับเพื่อนได้ก็นี่เลยนะ ซึ่งเกมก็คือมาแรงมากๆเลยนะ คือในเกมนี่คือจะมีระบบครบเครื่องแล้วก็ภาพสวยมากเลยด้วย ซึ่งที่สำคัญในเกมนี่คือเราสามารถเล่นออนไลน์กับเพื่อนได้ด้วยนะเจ๋งมากๆเลยใช่ไหมเกมนี้ ซึ่งในเกมนี่คือแบบค่อนข้างกว้างนะสำหรับใครที่กำลังตามหาเกมแนว GTA ที่เราสามารถเล่นคนเดียวก็ได้เล่นกับเพื่อนก็ได้ก็นี่แล้วครับผมเป็นเกมออนไลน์ต้องใช้เน็ตนะ เกมอันดับที่ 9 Call of Duty Warzone Mobile ครับผม ซึ่งหลายๆคนเนี่ยรอคอยเกมนี้อยู่ใช่ไหมต้องบอกว่าคนสนใจเกมนี้คือเยอะมากๆเลยนะ แต่พูดถึงเกมใน Battle Royale ที่กำลังมาแรงก็นี่แล้วครับผม และเป็นเกมที่มีระบบครบเครื่องน่าสนใจมากๆเลยด้วย ซึ่งแน่นอนว่าเกมนี้จะมีตัวละครหลายตัวให้เราเนี่ยเลือกเล่นมากๆครับผมที่สำคัญในเกมเนี่ยเราเองสามารถเล่นกับเพื่อนได้ด้วยนะ คือเดิมทีเนี่ยเป็นเกมจาก PC มาก่อนครับผม แต่ว่ากำลังจะลงบนมือถือเนี่ยเป็นอะไรที่น่าสนใจมากๆเลยนะแน่นอนว่าเกมนี้ภาพสวยอลังการการสร้างมากๆแล้วครับผมสำหรับใครสนใจในเกมนี้เป็นเกมออนไลน์ต้องใช้เน็ตแล้วก็เล่นนะอลังการการสร้างมากเลย เกมอันดับที่ 8 Honor of Kings ครับผมสำหรับใครที่อยากได้เกมแนวกราฟิกอลังการการสร้างแล้วก็เกมแนวต่อสู้แบบมันจัดจ้านก็นี่เลยนะ ซึ่งต้องบอกกันเลยว่าภาพกราฟิกในเกมเนี่ยคือสวยงามอลังการการสร้างมากๆเลยนะ เกมนี้เป็นเกมแนว ARPG ครับผมทำให้เราสามารถบุกตะลุยต่อสู้กับเหล่ามอนได้อย่างดุเดือดเลยนะ <laughs> สำหรับใครที่ได้เกมแนวมันก็นี่แล้วก็ผมเป็นเกมที่มีระบบครบเครื่องมากๆด้วย ที่สำคัญในเกมนี่คือภาพสวยจัดจ้านมากๆเลยนะ อีกทั้งยังเกมนี่คือ map จะกว้างใหญ่มากๆเลยนะเพราะเป็นเกมแนว Open World ด้วยที่สำคัญในเกมนี้เราสามารถเล่นกับเพื่อนได้ด้วยนะสำหรับใครที่อยากได้เกมมาต่อสู้มันๆก็นี่เลยครับผมแน่นอนในเกมนี้เป็นเกมออนไลน์ต้องใช้เน็ตนะก็เล่นนะ เกมอันดับที่ 7 The Division Mobile ครับผมนี่เป็นอีกหนึ่งเกมที่น่าสนใจแล้วก็มีคนเล่นเยอะพอสมควรนะ ซึ่งเกมนี่คือเดิมทีเนี่ยเป็นเกมจากแพลตฟอร์มอื่นมาก่อนครับผมแต่ว่ามาลงมือถือเนี่ยเป็นอะไรที่น่าสนใจมากๆเลยใช่ไหมซึ่งแน่นอนว่าเกมนี่คือเราสามารถเล่นกับเพื่อนได้ครับผมแล้วก็จะมีอาชีพให้เราเนี่ยเล่นด้วยนะ ซึ่งภายในตัวเกมคือจะมีระบบครบเครื่องมากๆคือจะมีภารกิจอะไรอย่างให้เราเนี่ยทำมากๆเลยนะ ที่สำคัญในเกมอย่างที่บอกครับผมเราสามารถเล่นออนไลน์กับเพื่อนได้ด้วยนะเป็นเกมที่เจ๋งมากๆเลยนะ ซึ่งในเกมก็คือจะมีระบบครบเครื่องแล้วก็จะมีลูกเล่นพอสมควรนะภาพก็สวยด้วยเพราะฉะนั้นสำหรับใครที่อยากได้เกมแนวที่เราสามารถเล่นกับเพื่อนได้แล้วก็ต่อสู้รับภารกิจไปเรื่อยๆก็นี่เลยครับผมเป็นเกมที่น่าเล่นมากๆเลยนะต่อสู้กับบอสอะไรฮีเป็นเกมออนไลน์ต้องใช้เน็ตนะก็เล่นนะ เกมอันดับที่ 6 Fortnite Mobile ก็ผม ถ้าพูดถึงเกมใน Battle Royale ก็ต้องเอาเกมนี้ติดมาใช่ไหมซึ่งแน่นอนว่าเกมนี้เดิมทีเนี่ยเป็นเกมจากแพลตฟอร์มอื่นมาก่อนก็ผม แต่ว่าตอนนี้มาลงมือถือแล้วนะแน่นอนว่าเกมนี่คือเปิดมาหลายซีซั่นแล้วก็ผมซึ่งแน่นอนว่าเกมนี้เป็นเกมใน Battle Royale นะคือ gameplay เนี่ยคือน่าสนใจมากๆก็ผมคือเราสามารถใช้เรื่องต่างๆในเกมได้นะซึ่งแน่นอนว่าเกมนี่คือเราสามารถเล่นคนเดียวก็ได้เล่นกับเพื่อนก็ได้ก็ผมคือจะมีลูกเล่นเยอะมากๆเกมนี้ตัวละครเนี่ยคือเยอะมากๆเลยนะที่สำคัญเนี่ยคือเราสามารถใช้ทักษะไหนก็เล่นได้เพราะว่าเกมเนี่ยคือจะมีลูกเล่นในการเล่นเนี่ยคือเยอะมากๆเลยนะสำหรับใครที่ชอบ Fortnite อยู่แล้วแล้วก็อยากเล่นบนมือถือก็นี่แล้วก็ผมเป็นเกมที่ภาพสวยอลังการการสร้างมากๆเลยนะตัวละครเยอะมากๆด้วยครับผมสำหรับใครสนใจในเกมนี้เป็นเกมออนไลน์ต้องใช้เน็ตนะ เกมอันดับที่ 5 Mission Evo ก็ผมสำหรับใครที่รอคอยเกมนี้นะคือต้องบอกว่าตอนนี้เกมได้เปิดตัวอย่างเป็นทางการแล้วนะ ซึ่งเกมนี่คือเป็นเกมเอาชีวิตรอดที่ภาพสวยแล้วก็มีระบบครบเครื่องมากๆครับผม ซึ่งเกมนี่คืออัปเดตมาไกลมากๆเลยนะ ซึ่งแน่นอนเกมนี่คือเราสามารถเล่นออนไลน์ได้อยู่แล้ว คือเราสามารถเล่นกับเพื่อนได้ครับผมภายในเกมนี่คือเราสามารถฟาร์มมาของตามเมืองร้างต่างๆได้ คือจะมีภารกิจ mission ต่างๆ มากมายเลย ในเกมนี่คือจะมีลูกเล่นเนี่ยคือเยอะมากๆเลยนะสำหรับใครที่กำลังตามหาเกมแนวเอาชีวิตรอดที่เราสามารถเล่นออนไลน์กับเพื่อนได้ก็นี่แล้วครับผม ซึ่งภายในตัวเกมมันคือ map ค่อนข้างกว้างใหญ่มากๆแล้วผมคือเราสามารถสำรวจได้นะภาพก็สวยด้วย ในเกมเนี่ยคือจะมีทั้งเหล่าสัตว์ป่าแล้วก็เหล่าซอมบี้ซอมบี้เนี่ยคือโหดมากๆเลยนะและเราเนี่ยต้องระวังผู้เล่นคนอื่นอีกด้วยครับผมสำหรับใครที่อยากได้เกมแนวเอาชีวิตรอดที่เราสามารถเล่นออนไลน์กับเพื่อนได้ก็นี่เลยนะเกมนี่คือต้องบอกเราน่าเล่นมากๆเลยนะเป็นระบบครบเครื่องมากๆเลยสำหรับใครสนใจในเกมนี้ภาพสวยมากๆเลยนะเป็นเกมออนไลน์ต้องเช่นเดียวครับผม เกมอันดับที่ 4 Rainbow Six Mobile ก็ผมสำหรับใครที่ชอบในเกมในยิงปืน หรือว่าอยากได้เกมใน FPS มาใหม่ก็นี่เลยนะ ต้องบอกว่าเดิมทีในเกมนี้เป็นเกมจากแพลตฟอร์มอื่นมาก่อนครับผม แต่ว่าตอนนี้เนี่ยคือลงมือถือแล้วนะ คือเราต้องลงทะเบียนล่วงหน้าก่อนครับผมซึ่งแน่นอนเกมนี่คือเราสามารถเล่นกับเพื่อนได้ด้วยเจ๋งมากๆเลยใช่ไหมซึ่งในเกมนี่คือจะมีตัวละครหลายๆตัวให้เราเนี่ยเลือกใช้ด้วย คืออาวุธก็เยอะมากๆเลยนะสำหรับใครชอบในเกมยิงปืนถ้ามีลูกเล่นเยอะๆก็นี่แล้วก็ผมเกมนี่คือเราสามารถเล่นเอามันอย่างเดียวก็ได้ภาพก็สวยมากเลยด้วยในเกมนี้สำหรับใครชอบในเกม FPS หรือว่าเกมยิงปืนที่มันอลังการการสร้างก็นี่แล้วก็ผมภายในเกมคือจะมีลูกเล่นเยอะแล้วก็จะมีหลากหลายโหมดให้เราเนี่ยเล่นมากๆเลยนะสำหรับใครสนใจในเกมนี้เป็นเกมออนไลน์ต้องใช้เน็ตนะเล่นกับเพื่อนได้ครับผม เกมอันดับที่ 3 Payday Crime War ก็ผมสำหรับใครที่ชอบในเกมใน FPS หรือว่าเกมในยิงปืนมากกว่าก็นี่เลย ซึ่งในเกมนี่คือจะมีตัวละครหลายๆตัวให้เราเนี่ยเลือกใช้มากๆก็ผมต้องบอกว่าเกมนี้เปิดตัวมาใหม่นี่คือน่าสนใจมากๆเลยนะ ซึ่งเกมนี่คือเราสามารถเล่นออนไลน์กับเพื่อนได้ก็ผมหรือว่าเล่นออนไลน์กับคนอื่นได้เหมือนกันคือเราสามารถเจอคนอื่นได้ก็ผมภายในตัวเกมคือจะมีลูกเล่นเยอะมากๆเลยนะสำหรับใครที่ชอบในเกมนับปล้นแบงก์ก็นี่เลยก็ผมจะมีอาวุธอะไรอย่างให้เราเนี่ยเลือกใช้ก็ผมลูกเล่นเนี่ยคือเยอะมากๆเลยสำหรับใครสนใจต้องบอกว่าเกมนี้เดิมทีเนี่ยเป็นเกมจากแพลตฟอร์มอื่นมาก่อนนะมาลงมือถือแล้วก็ผมเป็นเกมออนไลน์ต้องใช้เน็ตนะ เกมอันดับที่ 2 Deer Simulator <laughs> Future World ซึ่งสำหรับใครที่ได้เกมฮามากกว่าอยากเล่นแก้เครียดหรือว่าเอาเกมเล่นเอาฮาเดียวก็นี่แล้วก็ผมซึ่งเกมนี้เราจะได้สมบัติเป็นกวางครับผมเป็นกวางที่โคตรเท่เลยนะ <laughs> โคตรเจ๋งในเกมนี้คือเราจะได้เอาฮาในเมืองนี้อย่างเดียวครับผมซึ่งแน่นอนเกมนี้คือจะมีเหล่าสิ่งมีชีวิตต่างๆมากมายเลยไม่ว่าจะเป็นมนุษย์หรือว่าสัตว์ชนิดต่างๆคือเต็มไปหมดแล้วครับผมคือเราจะได้ใช้ชีวิตในโลกนี้อย่างเสรีเลยนะ <laughs> นี่ซึ่งแน่นอนเกมนี้คือเป็นเกมที่เล่นเอาฮาเดียวครับผมคือจะมีลูกเล่นเนี่ยคือเยอะมากๆเลยนะที่สำคัญต้องบอกกันว่าเกมนี้เป็นเกมออฟไลน์ด้วยเพราะฉะนั้นสำหรับใครที่อยากได้เกมแนวที่เราสามารถเล่นเอาฮาได้คือเล่นในเวลาว่างได้ก็นี่นะครับผมเมื่อไหร่ก็ตามที่สัญญาณเน็ตหายหรือว่าไม่มีเน็ตก็สามารถหยิบเกมนี้ขึ้นมาเล่นได้เพราะเกมนี้เป็นเกมออฟไลน์ครับผมไม่ต้องใช้เน็ตก็เล่นได้นะไม่ต้องคิดอะไรมากเล่นเอาฮาเดี๋ยวก็ได้ครับผมเป็นเกมที่โคตรฮาเลยนะซึ่งแน่นอนเกมนี้คือไม่จำเป็นต้องใช้มือถือสเปคเทพก็เล่นได้นะ เกมอันดับที่ 1 Century Age of Ashes ครับผมสำหรับใครที่บอกว่าเนี่ยอยากได้เกมมาต่อสู้แบบมันดุเดือดเลยก็นี่แล้วครับผม ซึ่งเกมนี่คืออลังการการสร้างมากๆเลยนะเพราะในเกมนี่คือเราจะได้ขี่มังกรแล้วก็ต่อสู้กับเหล่าผู้เล่นอื่นครับผม <laughs> โคตรเจ๋งเลยนะซึ่งในเกมนี่คือเราจะได้ต่อสู้กับเหล่าผู้เล่นอื่นอย่างที่บอกครับผมคือเดิมทีในเกมนี่มาจากแพลตฟอร์มอื่นมาก่อนนะแต่ว่าตอนนี้มีบนมือถือแล้วก็เป็นเกมที่น่าเล่นมากๆเลยซึ่งแน่นอนเกมนี่คือเราสามารถเล่นออนไลน์กับคนอื่นได้อยู่แล้วครับผมคือเราสามารถขี่มังกรแล้วก็ต่อสู้กับแบบมันดุเดือดเลยนะซึ่งในเกมนี่คือเราจะได้ขี่มังกรต่อสู้กับเหล่าผู้เล่นอื่นอยู่แล้วนะคือในเกมนี่คือจะมี skill ให้เราใช้ด้วยครับผมคือ skill เนี่ยอลังการการสร้างมากๆเลยนะซึ่งแน่นอนอย่างที่บอกกับผมคือเราสามารถเล่นออนไลน์กับคนอื่นได้จะมีหลากหลายโหมดให้เราเนี่ยเล่นมากๆแล้วครับผมแต่ใครจะได้เกมนี้ก็เตรียมมือถือที่มีสเปคระดับหนึ่งนะเพราะเกมนี่คือน่าเล่นจัดจ้านแล้วก็อลังการการสร้างมากๆแล้วครับผมเป็นเกมออนไลน์ต้องใช้เน็ตนะ โอเค คลิปไม่ต้องลากันไปก่อนครับผมมาเจอคลิปหน้านะสำหรับใครที่ชอบเกมอะไรในคลิปนี้ หรือว่าถ้าเพื่อนๆมีเกมอยากแนะนำเราบ้างก็แนะนำกันมาได้นะ ที่สำคัญเนี่ยคือถ้าอยากได้เกมอะไรแนวไหนเพิ่มเติมก็สามารถคอมเมนต์บอกกันได้เลยนะหรือถ้าเพื่อนบอกว่าเนี่ยโอ้ยอยากได้เกมเพิ่มเติมอยากได้เกมมากกว่านี้ก็เดี๋ยวจะมีคลิปขึ้นมาก็ผมจะมีเกมเล่นอีกเพียบเลยก็ผมจะมีอีกหลากหลายแนวเลยรอให้เพื่อนๆกดเข้าไปดูนะสำหรับคลิปนี้เจอคลิปหน้าก็ผมขอบคุณมากๆได้กดเข้ามาดูนะกดดูคลิปต่อไปได้เลยจะมีเกมเล่นอีกเพียบแล้วก็ผมสำหรับคลิปนี้เจอคลิปหน้านะชิวเกมมา friend บ๊ายบายกดดูคลิปต่อไปได้เลยกับคุณที่กดเข้ามาดูนะ